สวัสดีครับเพื่อนๆและคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมประธาน narat กันอีกครั้ง ในคลิปนี้เราก็จะคุยกันถึงหัวข้องานเอกสารกันอยู่นะครับ หัวข้อที่จะนำมาแลกเปลี่ยนกับคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านก็จะเป็นในเรื่องของทะเบียนคุมลูกหนี้ ลักษณะการทำทะเบียนคุมลูกหนี้ก็จะมีทำกันหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะทำในสมุด number หรือจะทำในคอมพิวเตอร์ ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการจะสะดวกการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปชมตัวอย่างกันได้เลยนะครับ ว่ารายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างครับ ในส่วนของรายละเอียดของทะเบียนคุมลูกหนี้นะครับที่เราเห็นกันอยู่นี้เป็นแค่เพียงหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่เราจะมาแลกเปลี่ยนกับคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านนะครับ คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านก็สามารถนำไปจัดทำในสมุด number ก็ได้นะครับ ก็กำหนดรายละเอียดก็เช่นมีลำดับที่ชื่อนามสกุลของสมาชิกเลขที่ของสมาชิกในกองทุนนะครับ หรือบางกองทุนก็จะเอาเลขที่บ้านนะครับ มาเป็นตัวกำหนด ยอดยกมาจากปีในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างในการจัดทำทะเบียนคุมลูกหนี้ในปี 63 ยอดยกมาก็จะเป็นยอดยกมาจากปี 62 นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ในช่องของรับชำระเงินนะครับ กรณีที่สมาชิกมาชำระเงิน แล้วก็จะบันทึกวันเดือนปีที่สมาชิกชำระ แล้วก็ยอดเงินต้นเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ มีค่าปรับหรือไม่ รวมรับเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็ให้สมาชิกลงลายมือชื่อกำกับไว้ด้วยนะครับ เพื่ออาจจะมีความจำเป็นใช้ในวันข้างหน้า ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับ ในส่วนยอดอนุมัตินะครับ ก็จะมีเป็นมติครั้งที่นะครับ โดยยอดอนุมัตินะครับ ทุกครั้งที่มีการอนุมัติต้องมีรายงานการประชุมนะครับ ก็จะมีระบุถึงครั้งที่เท่าไหร่นะครับ ที่ประชุมกันแล้ววันที่เท่าไหร่ ยอดเงินกู้ที่ปล่อยกู้ให้กับสมาชิก ก็จะเป็นยอดที่ยกไปเริ่มต้นในปี 64 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ผมจะลองลงตัวเลขเพื่อให้เห็นภาพให้ชัดขึ้นนะครับ อย่างวันนี้วันที่ 22 นะครับ นายเอได้นำเงินมาชำระนะครับ 22/6/63 นะครับ เงินต้น นายเอชำระ 20,000 ดอกเบี้ยในกรณีถ้าหากว่ากองทุนหมู่บ้านเรียกเก็บร้อยละ 5นะครับ 20,000 ก็เป็น 1,000 นะครับ อัตราดอกเบี้ยนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละกองทุนนะครับ ค่าปรับไม่มีนะครับ รวมรับ 21,000 บาท นะครับ เราก็ให้นาย A เซ็น นาย A ก็เซ็นเรียบร้อย นาย B นะครับ ถึงกำหนดครบชำระ ก็ชำระวันที่ 22 เช่นกัน /6/63 นาย A ชำระ 15,000 นะครับ อัตราดอกเบี้ยนาย A ก็ 750 ร้อยละ 5 นะครับ ก็เป็นรวมเป็นชำระ 15,750 นาย B เซ็นกำกับ นาย C ก็ถือว่ามาวันที่เดียวกันนะครับ 10,000 บาท นะครับ ก็ดอกเบี้ยร้อยละ 5 ก็ 500นะครับ 15,000 บาท นาย C เซ็นกำกับ นาย D นะครับ 22 เช่นกันนะครับ ลงตามวันที่สมาชิกมาชำระนะครับ ซึ่งการที่เราลง การรับเงินต้นจากสมาชิก อย่าลืมนะครับ คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน จะต้องออกใบสำคัญรับเงินให้กับสมาชิกด้วย เงินต้นชำระ นะครับ 10,000 21,000 5,000 ก็250นะครับ 26,250 นายดีเซ็นรับนะครับ ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างแค่ ใน A B C นะครับ ถ้าหาก เราก็รันลงไปได้เรื่อยๆนะครับ ในที่นี้ทุกครั้งนะครับ อยากจะฝากคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน ให้สรุปยอดรวมแต่ละช่องลงมาด้วยนะครับ เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบ นะครับ เงินต้นก็เป็น 70,000 นะครับ ดอกเบี้ยทั้งหมดก็เป็น 1,000 2,000 3,000 3,500 บาท นะครับ รวมเป็นทั้งหมด 73,500 บาท นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านนะครับ ที่เมื่อรับชำระมาแล้วจะมีการ ประชุมเพื่ออนุมัติ เงินกู้ให้กับสมาชิกอย่างไรนะครับ ในกรณีที่ มีการ ประชุมเพื่อพิจารณาอนุมัติให้กับ ปล่อยเงินกู้ให้กับสมาชิก ตามตัวอย่างนะครับ เนื่องจากว่าสมาชิกนี้กู้ไม่เกิน 30,000 ก็สามารถใช้มติของคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านพิจารณาอนุมัติให้กับสมาชิกได้เลย แต่ถ้าหากเป็นยอดกู้ที่เกินกว่า 30,000 บาทขึ้นไป แต่ไม่เกิน 70,000 บาท จะต้องอาศัย การอนุมัติจากมติของสมาชิกกองทุนหมู่บ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ ครั้งที่1นะครับ อนุมัติพร้อมกันพิจารณาพร้อมกันทั้ง ABC เลยนะครับ ครั้งที่1นะครับ กรรมการทำงานรวดเร็วมากประชุมวันที่23เลย นะครับ23ก็ให้ลงบันทึกนะครับ ก่อนที่จะลงบันทึกนะครับ ในส่วนนี้ ก็ อย่าลืมทำรายงานการประชุมแนบ เก็บไว้ทุกครั้งนะครับ เพราะรายงานการประชุมการอนุมัติก็มีส่วนสำคัญในการ จะใช้ในการติดตามหนี้ต่อไปนะครับ ในกรณีที่ กองทุนอนุมัติ ให้นาย A แค่ 15,000 บาท หรือนาย A ยื่นความประสงค์ ยืมแค่ 15,000 บาทก็เราก็ลง 15,000 บาทนะครับ นาย B เอาเท่าเดิม นะครับ นาย C เท่าเดิม นะครับ นาย D ลดลง รับ 20,000 นะครับ 1 2 3 4 5 6สรุปยอดลูกหนี้ก็จะเป็น ยกไปเป็น 60,000 นะครับ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้จะมีผลในการใช้เป็นนำ ในการตรวจสอบรายละเอียด นะครับต่างๆได้ ซึ่ง ก็จะมา แบ่งปันให้กับคณะกรรมการในคลิปต่อไปนะครับ ยังไง เดี๋ยวเรา ดูกันณจุดแค่นี้กันก่อนนะครับ
เป็นกันอย่างไรบ้างครับสำหรับทะเบียนคุมลูกหนี้ ก็อยากจะฝากให้คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านชุดใหม่ ลงมือทำเกี่ยวกับทะเบียนคุมลูกหนี้ไว้ให้ชัดเจนเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบ ย้อนหลังได้นะครับ แล้วไง เจอกันในคลิปต่อไป เป็นกำลังใจให้คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านครับ สวัสดีครับ